กราบสวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact third กับมิติ Super String นะฮะอาจอาจจะช้าเลย <laughs> นะฮะอัปเดต ไอ ดี นิดนึงนะครับผมนะฮะรอบนี้อ่ะพูดถึงบอสก่อนละกัน เฮ้ยที่สองแล้วเออแล้วไงก็ช่างมันผมไม่ได้แคร์นะฮะนะสบายนะฮะรอบนี้นะครับนะฮะตัวบอสเป็น Herrscher of Void นะฮะหรือ Herrscher แห่งมิติมืดนั่นเองนะครับผมนะฮะมีการต้านทานกายภาพถึงสามดาวด้วยกันนะครับต้านเยอะมากครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ผมจำได้มันต้านเยอะมากไอ้สามดาวเนี่ยจริงสองดาวก็แทบตีกันไม่เข้าแล้วนะแกต้านสามเลยนะฮะแล้วก็ต้านไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็รอบนี้นะขายชัดเจนมากฮะถ้าเมื่อศัตรูนะฮะก็คือนางเพราะว่ารอบนี้มาเป็นบอสเดี่ยวๆเลยไม่มีลูกน้องเนาะเมื่อศัตรูติดไฟนะฮะจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะตีไฟแรงขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะติดไฟให้บ่อยแล้วก็เราจะตีไฟแรงนั่นเองนะครับผมสุดยอดนะฮะ buff โคตรแรงเลยนะรวมๆแล้วเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบห้าบ้าไปแล้วนะฮะขายชัดเจนมากด้วยความที่ตัวซีรินเองนี้เป็นตัวละครไทยชีวภาพเพราะฉะนั้นรอบนี้ขายจากกลไฟทีมติดไฟด้วยนะจ๊ะอ่าอัปเดตเลยครับไม่ใช่คนนี้ฮะนะฮะ <laughs> อัปเดตครับนะฮะไม่ใช่คนนี้นะฮะผมว่าผมเริ่มเล่นลิต้าไม่ค่อยไหวแล้วนะเอาจริงๆอ่ะเอาซีรินนะครับนะเขาตีมาเลยลูกนะฮะซีรินผมนี่เรียกว่าตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งสามเก้าเจ็ดนะฮะนะอ่าของผมขี้เกียจรีอย่างเลยอาวุธบวกเต็มแล้วนะจ๊ะในที่สุดนะฮะอา stigma ประจำตัวฟูลเนาะ attack อยู่นี่ฮะสิบแปด สิบห้าครับนะ option อันนี้ สิบสี่กับจักรกลยี่สิบสองเนาะผมต้องหาออฟที่เป็นโจมตีไว้เพราะเซตนี้ผมใส่หลายตัวนะผมไม่กล้าไปเทจักรกลเยอะนะผมบอกก่อนนะฮะแล้วก็โจมตีสิบสี่ สิบหกครับอันล่างนี้น่าจะแก้ได้แต่ออฟโจมตีมันเป็นของหายากผมคงเอาเท่านี้ครับนะผมคงไม่น่าแก้เพิ่มแล้วนะฮะสำหรับซิลินเนาะ attack ก็จะประมาณนี้นะไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะแต่มันเล่นได้ผมค่อนข้างโอเคละเท่าที่ลองเล่นนะฮะนะส่วนตี้อื่นเดี๋ยวเราค่อยไปสองตอนท้ายไหมอะนะโปรเนี่ยของเต็มนะครับนะฮะอาวุธบวกเต็มแล้วเนาะ attack เท่านี้นะฮะออฟออฟลองมันก็พอได้แล้วนะเออแต่ผมไม่ได้เล่นโบสาย attack เนาะผมก็เลยเฉยๆนะฮะไอ้จางผมก็ยังใช้ใช้ของใช้แทนเนาะเป็นของอาวุธพาโดฟิลิสบวกไม่เต็มนะอืมจะบวกดีไหมนะไม่หรือไม่บวกดีพาโดผมไม่ได้ใช้เยอะแล้วอะผมคงไม่บวกแล้วนะของผมใช้แทนนะฮะอันกลางผมถนัดอันนี้เนาะนะฮะจะใช้เป็นเมกลางเมบีชก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับผมตามศรัทธานะครับนะฮะนะ buff เป็นอันนี้เนาะตราเป็นตรา สามเปอร์เซ็นต์ เพราะมันขายธาตุไฟใช่ไหมผมกดตรา สามเปอร์เซ็นต์ มานะฮะเป็นตราคบเพลิงแห่งราตรีนั่นเองตรา สามเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะรอบนี้นะฮะอ่าตัวซีรินไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงอ่ะเอาจริงๆอ่ะคุณนะคือเล่น gameplay เอาแล้วเราค่อยมาสรุปแล้วกันนะฮะตัวนี้ <laughs> จริงผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ไปฮะสบายครับนะไปโบรเนี่ยเปิดก่อนนะ บอสมันเกิดแถวนี้แหละ ไปฮะอืมลำเลยฮะ ปุ๊บถอยหลังครับ หนึ่งสองสามบอกแล้วมันเกิดแถวนี้เขา mark จุดไว้ให้เราแล้วเนี่ยมันเกิดตรงกลางกากบาทนั่นแหละฮะนะไปไปเลย ulti ลงโลดจัดเต็มได้ตั้งแต่เริ่มนี่แหละอืมไม่จัดเต็มแกไม่ตายฉันในชุดเดียวยังไงล่ะผมเลยต้องใส่เต็มด้วยเหตุผลนี้นะไปปาดสี่ทีปาดข้างจุ่มน้ำจิ้ม ปะจุ่มน้ำจิ้มไปหนึ่งทีกลางอาณาเขตต่อแล้วก็ จุ่มอันจิ้มจุ่มน้ำจิ้มพร้อมแถม ulti อืตายแน่นอนครับรอบนี้สบายฮะนะผมลองหลาย take แล้ว damage ผมถึงนะ งับเข้าไปตีแน่ถึงฮะแล้วก็รอหลบเขาบอกหลบตรงนี้เราจะได้เกรด เอส พี ใช่ไหมอืมใช่ไหมเขาบอกจะได้เกรด เอส พี ใช่ไหมตรงนี้ เนี่ยอยู่ที่ที่ตัวที่พื้นข้างล่างนั้นนะมั้งใช่ไหม หนึ่งสองสามปุ๊บเอาซีรีนลงมาฮะ เฮ้ยปุ๊บ อือไปฮะผม มาแบบ เมื่อกี้ผมมีหลบนิดนึงด้วยนะเพราะนี่มันชอบแทงหอกมากวนเราผมเลยฉวยโอกาสใช้ คิว จี อี เอ้ยใช้ skill หลบสวนเลยนะ ไอ้นี่ต้องดูจังหวะให้ดีจุดยากผมว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ช่วง phase นี้นะจุดยากเขาอะ เอาโบลขึ้นมา อืม ไปฮะเอาไอจังแล้วมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปฮะโบลน่าจะตีพอนะเท่าที่ดูเหมือนจะพอ พอไหมเนี่ย ขาดหน่อยนึง <laughs> ขาดหน่อยนึงขาดเฉยเลย ผมต้องเอาอ่ะผมจะนิดนึงนะผมจัดเต็มเลยนะ ผมจัด full combo เลยนะ อืม โอ้โห โดนแกงว่ะ มันไปปักที่อื่นน่ะ เห็นไหมมอนมันโดนรวบไปนู่นนี่นั่นมันก็เลยโดนไม่เต็มนะ จะตายพี่ไหมเนี่ย โอ้โหตายว่ะ <laughs> แต่ไปถึง ขนาดผมโดนแกงกันเนี่ยเออแต่เออพอๆเดิมอืม อ้าวเจ็ดสี่หนึ่งครับ ประมาณนี้นะฮะ นะจุดยากผมว่ามันอยู่ช่วง phase ไอ phase phase หลังที่นางยิงไออีอี Gate Gate of Babylon แล้วอะไอยิงไอหอกเยอะๆอะหลังช่วงนั้นนางที่เขาช่วงล่างทองแล้วจะมีเกาะไฟให้เราขี่อ่ะเพราะว่าจุดยากอยู่ตรงนั้นคุณเพราะว่านางชอบตีสวนเลซิลินเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมบ่นตั้งแต่นางมาแรกๆคือจุดอ่อนนางอ่ะคือนางจะต้องตีธรรมดาสี่ทีคุณเว้ยมันแล้วนางนั่นน่ะจุดอ่อนนางเลยแต่ข้อดีเขาก็ยังแบบเอ้ยฉันแก้มาให้แกแล้วแกก็หลบแล้วแกตีธรรมดาสิมันจะได้รัด combo ด้วยไงอะไรอย่างเงี้ยจุดนั้นตีธรรมดาบื้อๆไม่ได้เลยคุณคุณต้องหลบฮะจริงคุณต้องหลบคุณตีตีปุ๊บหอกมาหลบแล้วก็เออมันจะขึ้นไอ้หน่วงเวลาใช่ไหมแล้วคุณก็ตีไอ้ตีธรรมดารัดแล้วก็ปักกลางไกลเลยอ่ะต้องเล่นอย่างนั้นเอาฮะนะ จุดยากผมว่าอยู่แค่ตรงนั้นนะสำหรับซีลินนะฮะก็หลบได้ถูกจังหวะก็สบายแล้วครับนะฮะนะ สี่ หนึ่ง สี่ สองก็ใกล้ๆกันผมยังไม่ส่องของเขานะผมเดาว่าตีรอบนี้น่าจะเป็นซีลิน เยอะแหละใช่ไหมน่าจะซีลินไม่ก็เป็นเคียน่าไหมเคียน่าไฟอ่ะเคียน่า final ทีมไฟใช่ไหมที่ผมนึกออกน่าจะเป็นสองตีนี้แล้วก็ลิต้าอีกตีหนึ่งใช่ไหม มีคนลองหลังไมค์เขาบอกว่าเอ่อทีโอไม่ไหวครับพี่เมย์ไม่มี damage เลยพี่เมย์ตีไม่เข้าฮะตีเข้าก็แย่แล้วมันต้านสามบั้ง <laughs> เข้าก็แย่แล้วนะทีโอแตกฮะต้องแยกเอาเคียน่าไปเล่นเป็นตี้ไฟเลยนะผมว่าได้นะแต่เขาก็ ก็ต้องลองดูอะว่า damage คุณไหวแค่ไหนด้วยเนาะเพราะรอบนี้มันถ้าเกิด damage ไม่พอจบก็เหนื่อยอยู่นะรอบเนี้ยตัวแปะไฟดีๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมที่หนึ่งน่าจะซีลินมาอ๋อเล่นนี้แล้วก็โบเออแล้วก็คีราถือปืนไฟเอออันนี้ก็ได้ฮะมีคนลองเขาบอกว่าโบแรงมากเลยโบโบโบผมก็แรงก็น่าลองนะแต่คีราต้องใช้ปืนนี้นะคือเขาไม่ได้เขาเจตนาถอดอาวุธประจำตัวเพื่อเอาปืนนี้มามายิงให้ติดไฟนะฮะนั่นเจตนาเขานะก็เล่นตีนี้ได้เพราะว่าด่านมันก็ไม่ได้ไอ้นี่ไง ด่านมันก็ไม่ได้ล็อกว่าน้ำแข็งห้ามเล่นใช่ไหมโบร่างนี้ก็เล่นได้นะถ้าคุณ damage มากพออ่ะตีผม damage damage โบก็แรงแต่ไม่เป็นไรผมทำซีลินแล้วก็เล่นซีลินไปเถอะนะฮะนะคีระด้วยความโกงนางอะเนาะ <laughs> ไม่สนใจ buff ห้องเลยใช่ไหม buff ยังไงอ่ะเอา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช่ไหมเออก็แรงฮะใช่ไหม buff buff บอสเป็นสี่สิบห้าป่ะสมมติเอาติดไฟอ๋อติดไฟสี่สิบเออสี่สิบก็ได้ใช่ไหมเออไม่ไม่แคร์ก็ได้อันนี้ก็ได้นะแต่ผมว่ามัน มันสิทธิพิเศษของคน damage เยอะหน่อยนะถึงจะทำได้นะฮะโบนะโบต้องแรงเลยนะคนเนี่ยโบ สอง เอส แล้วก็กุญแจสวรรค์นะฮะอันนี้คือเซต full โบและโบแบบ full potential นะจ๊ะนะฮะนะแล้วก็ที่สามครับนะฮะดูหน่อยที่สามเป็นลิต้านะลิต้าผมเล่นไม่ค่อยไหวแล้วผมพูดตรงอะลิต้าผม damage ไม่ค่อยไม่ค่อยพอไม่ค่อยทันแล้วนะแต่คนนี้ก็ยังเห็นไหมก็ยังเจ็ดร้อยกว่าก็โอเคอ่ะเพราะว่าเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยคือคะแนนสบายใช่ไหมร้อยลำแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะไปกองที่หกร้อยมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ขนาดผมถ่ายวันที่สองนะคะแนนไปกองเฉลี่ยห้องผมจะอยู่ที่ห้าร้อยหกร้อยใช่ไหมห้าร้อยเยอะอืมซะว่า มันต้องเคลียร์เกาะไฟเนาะถ้าเคลียร์เกาะไฟไม่ได้ก็ยากอยู่นะไอจังไม่ได้เคลียร์เกาะไฟดีขนาดนั้นด้วยอืมก็ดูเหมือนทรงก็น่าจะตึงอยู่ประมาณนึงใช้ได้อยู่อะผมว่านะ อืม นี่ตี้นี่มันเคลียร์ไฟยังไงเพราะคนเคลียร์เกาะไฟได้ก็มีแค่ปืนกระบอกนี้ใช่ไหมเออเท่ว่ะนะเอาคีระมาเคลียร์เกาะไฟนะใช้ปืนนี้เคลียร์นะ อ่าฮะที่ห้าผมดูที่ที่สี่ที่ห้าก็ได้หกร้อยผมดูแค่แต้มหกร้อยสองคนนี้พอนะ เอ่อที่สี่เป็นคนนี้ใช่ไหมเป็นลิต้าโอ้เล่นฟูกะว่ะ โอ้เอาเรื่องเว้ยเออฟูกะนะแล้วก็คนนี้เป็นซิรินนะของฟูนะฮะ อ๋อมีเคียวเอ๊ะทำไมคนนี้ได้คะแนนน้อยแฮะ
Power standing by 重装ウサギ。
อืมแปลกแปลกนะ ไม่น่าน้อยนะเอาจริงๆอ่ะ ไม่น่าน้อยนะเขาคงไม่ได้รีของมั้ง ไม่น่าน้อยครับตี้เนี่ยจริงๆอ่ะอืมโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะฮะห้องผมมันยังคะแนนไม่ค่อยเยอะทำให้เรากะคะแนนค่อนข้างยากแต่ผมคิดว่าขั้นต่ำคงอยู่สักหกร้อยอ่ะนะสำหรับห้องห้องผมนะขั้นต่ำน่าจะอยู่สักหกร้อยอืม ถ้าหากว่าขั้นต่ำสักหกร้อย เจ็ดร้อยนี่คือสบายแล้วร้อยลำไม่น่ามีปัญหาอะไรละเจ็ดร้อยนะหกร้อยนี่อาจจะต้องลุ้นๆหน่อย <laughs> ผมว่าหกร้อยนี่ลุ้นๆนะยังลุ้นๆนะนะฮะแต่ห้าร้อยนี่ผมว่าน่าจะแตกนะครับนะฮะค่อนข้างมั่นใจว่าห้าร้อยไม่น่ารอดนะฮะโดยรวมประมาณนี้นะครับนะฮะ ผมถือว่าเคลียร์น่ายากไหมหรอผมว่าแล้วแต่ความพร้อมของตี้คุณมากกว่าของผมตี้มันค่อนข้างพร้อมแล้วไม่ว่าตัวละคร support อย่างไอจังจะใช้ของแทนก็เถอะนะแต่ของแทนยังได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วใช่ไหมเออผมว่าแรงแล้วอืมผมคะแนนผมค่อนข้างพอใจแล้วนะตกที่เจ็ดร้อยสี่สิบกว่าโอเคโอเคโอเคผม happy แล้วนะฮะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับนะฮะบ๊ายบายจ้าเย่